และนี่คือสาวๆมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ทั้งเจ็ดจังหวัด วันนี้เข้ากองมิสแกรนด์วันแรกฉันจะเบาไม่ได้หน้าฉันต้องสวยฉันต้องเป๊ะฉันอายุสี่สิบแล้วก็จริงแต่นางพวกนี้มันสวยกว่าฉัน <laughs> มันเพิ่งอายุยี่สิบกว่าๆนี่ จะเจอกัน ถ้าเธอจะสวยฉันก็จะสวย Road to Miss Universe เดี๋ยวฉันจะให้น้องฉัดส่งฉันเข้าประกวด ใครเต้นกลางแดดก็เต้นไปฉันมาเต้นตรงนี้ก็ได้จ้ะ คุณเวทว่าไม่ได้นะคนขอถ่ายรูปเยอะกว่านางงามอีก ถ่ายด้วยกันไหมคะ
มีคนขอถ่ายรูปอยู่คนเดียวนางงามมีทั้งห้า
ฮะ ช่างหัวคนอื่นเขาค่ะมีใครสู้MadamPamได้บ้างวันนี้แต่งตัวเป็นใครรู้ไหม
เป็นใครคะ ใครคะ
ไม่ใช่อิงฟ้าเป็นแม่แขก และแล้วMadamPamผู้ไม่เคยได้อยู่กับที่ รองเท้ากูขาดอีกแล้วค่ะถามทำไมถึงรองขาดอีกแล้วค่ะ เราก็หนีขึ้นมาข้างบนสิคะอยู่ทำไมข้างล่างคนสวยเยอะเราไม่สวยกว่าเขาก็ต้องยืนห่างๆเราจะได้สวยคนเดียว ฝากถึงบอสและก็แม่มอร์ฟีนด้วยนะคะMadamPamจะ Road to Miss Universe ค่ะรับไหมคะวีนาก็วีนาซิงเถอะเจอMadamPamเหรอไม่ซิงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับบอสนะคะมิสแกรนด์ยูนิเวิร์สค่ะ
ไอ้ เฮ้ยทำตัวเหมือนรถทูนะ
ว่าพ่อคะหนูบอกกับสายสะพายอันไหนมากกว่าคะ
มิสแกน
อันไหนคะ
ถ้าลักษณะแบบนี้อาการจี๊ดแบบนี้ entertain ขนาดนี้ซุ่มซ่าขนาดนี้แล้วแล้วก็จะต้องเป็นมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีฝั่งนี้
อ่า อ่า
จริตสิบกิโลแรกก็แกรนด์ฮะแต่ ถ้ายูนิเวิร์สก็ต้องแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึง
The one and only อ่าเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เสียงต้องเอาลงสักร้อยดีซิเบลเอาลงนะเอาลงเอาลง
อะไร สวัสดีค่ะ
เอออืมใช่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 
อย่างนี้ใช่ไหมคะต้องซ้อมอย่างนี้ไปไหมคะ ดูดิวมงกับแม่มอร์ฟีนแล้ว
เราไม่มาฟีนว่า
แม่มอร์ฟีนบอกว่าถ้ามึงกล้าก็เอาเหอะ
อ่าฮะ
คะ
มีเวทีรอหนึ่งไปสิฮะเขาบอกศาลตายายรอรับสมัครอยู่
ใช่ไหมคะ เอางั้นเลยเหรอคะอายุเกินแล้วค่ะหนูเหมือนอิงฟ้าหรือเหมือนแม่แขก
เหมือนอิงฝา คือยืนไม่ไหวแล้วทั้งอิงพิงข้างฝาแล้ว
ขอบคุณมากค่ะบอส
อย่าไปยุ่งกับแม่แขกเขาหูก็ตึงหน้าก็ตึง
อ่า
โง่เฮงเปลี่ยนหมดเลย
เหรอคะ
เออดูแปลก
โอ้ สรุปไม่ได้สวยแต่แปลก
อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งแปลกแปลก
แม่แขกวันนี้หนูมาฝากเนื้อฝากตัว
เขาเข้ากองมิสแกรนด์อันนี้มิสอะไร
ก็มิสแกรนด์ยูนิเวิร์สไง
รปภ
หนูอุตส่าห์แต่งเป็นอิงฟ้า
อิงฟ้าเหมือนแม่แขกมันไม่ใช่ Universe วันนี้มันมิสแกรนด์
เพราะคุณสมบัติหนูได้มีผัวแล้ว
อ่ะ จังหวัดไหนที่คิดว่าจะทำเล่นๆทำแล้ว ให้เอาMadamPam มาลงนะคะผู้เข้าประกวดด้วยไม่ใช่ผู้เข้าประกวด
แรงมาก
ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนค่ะสายสะพายกับคุณวิทย์ขอด้วยค่ะ
โอ้โหเตรียมพร้อมมา
เราพร้อมค่ะ
อ๋อมิสแกรนด์ยูนิเวิร์สเหรอมิสแกรนด์ยูนิเวิร์ส
อ่ามิสแกรนด์ยูนิเวิร์ส เราพร้อมค่ะ
แล้วนี่ tie-in อะไรถือของสปอนมาก่อนเลยอ่า
ถือมาก่อนถือของสปอนมาก่อนอ่ากระเป๋าเข้ากองค่ะกระเป๋าเข้ากองวีนาถือได้ฉันก็ถือได้วีนาถือแล้ว Hello Universe พร้อม support ผู้หญิงคนนี้ไหมคะน้องเกรซค่ะเราจะเป็นทีมเดียวกันแล้วนะคะเพราะแม่เนี่ยเตรียม
ค่ะ
Road to นะคะ
โอ้ยหนูรอเชียร์เลยค่ะแม่
Road to Universe นะ
เอาได้หนูรอเชียร์แม่คนเดียวในใจ
เอาแม่คนเดียวเลยนะ
ถูก
ด้อม MadamPam มีแล้วหนึ่งคนจบรู้เรื่อง
มีหนูด้วยเป็นสองคน
อ่ะเป็นสองคนคุณวิทย์ด้วยเป็นสามวีนาขายของได้วันละล้านกูขายได้
นะ แล้วแม่ขายได้เท่าไหร่
วันละห้าสิบบาท
อ๋อไม่เป็นไรแม่ความพยายามไม่เคยทรยศใคร
สวัสดีค่ะดิฉันมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี
สวัสดีค่ะ ดิฉันเมสแกรนสุราษฎร์ธานี
หล่อนนะตัวจริงเหรอ
ฉันตัวจริงค่ะเธอค่ะ ตัวปลอมหรือเปล่า
เธออย่ามาหน้าม้าลอยกว่าฉัน
อ้ายคุณแม่
ของเธอแค่สกรีนของฉันปักจ้า
หน้าม้าหนูหนากว่า สวยกว่า
เดี๋ยวฉันต้องถามสื่อมวลชนคนไหนตัวจริงสื่อมวลชนคะตอบมาเลยค่ะคนไหนตัวจริงคะ
คนไหนโมจิโต้ตัวจริงคะคุณพี่
คนไหน